สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะครับ วันนี้จะเจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel 16895 ตัวเลขพารวยนะครับ วันนี้มาอัปเดตนะครับ 10 หน่วยบนนะครับ แล้วก็จับชุด ชนแต้ม 2 ตัวบนนะครับ แต้ม 2 ตัวบน แล้วก็จับชุด 2 ตัวบน 3 ตัวบนให้นะครับ วิเคราะห์ คัดพิเศษนะครับสำหรับวันนี้เนาะ เพื่อท่าน บางท่านอาจจะ ยังไม่ชัดเจนนะครับวันนี้ก็มาชี้ชัดเจนให้อีกสักครั้งหนึ่งนะ ตัวเลขอาจจะ มี เข้ามีหลุดเนาะ ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกันแล้วกันก่อนอื่นฝากคำเตือนสักนิดนึงนะ เป็นเพียงการคำนวณนะสถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปจงใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นใครติดตามและแชร์ก็ ขอให้รวยๆทุกท่านทุกคนนะครับ สมาชิกใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเนาะมีคลิปใหม่ๆก็จะได้ รับรู้ทันท่วงทีเหมือนคลิปนี้นะ บาง คลิปอาจจะแบบ ยังไม่แน่ใจแต่ คลิปนี้ก็จะ คัดสูตรพิเศษสำหรับ10หน่วยบนนะครับ มี ตัดออกบ้าง คัดมาใหม่บ้างดูตัวเลขที่น่าจะเป็นนะ มาดูกันเลยนะ ใช้สูตร 10 หน่วยบนเดินเท่าๆกันเลยนะครับ3สูตรแล้วก็ใช้สูตรที่เข้างวดที่แล้ว มาสูตรหนึ่งนะ ก็มาดูกันนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะ แต้มผิดเนาะใช้แค่หลักหมื่นนะหลักหมื่นหลักพัน10หน่วยล่างนะแล้วก็ หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1นะบวก5ของที่สูตรนี้ก็1 2 3 4ตัวเลขลันเลยนะ4ตัว สูตรที่2นี่ก็ได้5 6 7ใช้แค่2สูตรนี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวเลขไม่ชนกันนะครับนี่ จับคู่เลย10หน่วยบนน่าจะมีมาให้เห็นนะครับ ส่วนนี้ก็แค่3ตัวก็เดินอยู่ก็เลยโอเค นี่เป็นสูตรเก่าที่เรายังเข้าอยู่นะครับ ก็ เมื่อจับคู่ชุดแล้วเนี่ย นะครับวันที่16มิถุนายนจะมีมาให้เห็นไหม2ตัวบนนะจับคู่เด่น2ตัวบนกลับไปให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมี1661 2552 2662 3663 4554 4664 4774 4884นะครับเนี่ย ทั้งหมดก็8คู่ ไปกลับด้วยนะครับ ทีนี้ใช้แต้มนะ ตัวที่วงอยู่ตรงนี้เข้าแต้ม10หน่วยบนมาดูกัน มาดู10หน่วยบนกันว่าเป็นยังไง นะครับ แต้ม2ตัวบนนะครับแต้ม10หน่วยบนนั่นแหละ ใช้ สูตร เก่าแล้วก็เพิ่มเติมมาอีกสัก2สูตรนะครับดูตัวเลขชนก็ ค่อนข้างน่าสนใจนะ เดินก็40งวด38งวดอะไรประมาณนี้ ตัวเลขก็จะได้6ตัวนะครับ6ตัวเมื่อตัดชนแล้วนี่ก็จะเหลืออยู่แค่4ตัวนะครับเนี่ย วันนี้ ลองดูสักครั้งหนึ่งเราชนแต้มมา2งวด พลาดไป2งวดแล้วเนาะสำหรับแต้ม2ตัวบนนะครับ งวดนี้ไม่น่าพลาดเนาะ ก็ภาวนาอย่าให้พลาด จริงๆมีสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับเราก็ มันมีสูตรหลุดนะ วันนี้อย่าให้หลุดเลยแล้วกันเนาะภาวนา วันนี้ก็ได้2790นะแต้ม4ตัว แต้ม2แต้ม7แต้ม9แต้ม0จับชุดนะครับ ถ้าเป็น0แต้ม2ก็เนี่ยแต้ม2แต้ม2ลันลงมานี่ แต้ม7นี่ก็จะเป็นแต้ม9นี่ก็จะเป็นแต้ม0นะครับ ก็จับให้หมดเลยนะ0อะไรได้2ก็0 2 1อะไรได้2 1 1แล้วก็2 0นี่เป็นตัวกลับเลยไหม3 9 4 8 5 7 6 6 7 5 8 4 9 3อะไรประมาณนี้นะ ทีนี้มาดูตัวชน นะครับเมื่อสักครู่จะได้1661ก็จะมี แต้มนะครับนี่ เป็นแต้ม7นะ10หน่วยเรามี1661ที่ชนกับแต้ม แล้วก็2552ที่ชนกับแต้มที่วงกลมไว้แล้ว แล้วก็3663แต้ม9 4554 4554แต้ม9 4664แต้ม0 4884แต้ม2เห็นไหม ประมาณนี้นะที่ชนนะ ถ้าใครไม่ คิดอะไรมากก็ใช้แค่10หน่วยบนก็ได้ที่ชนกันนะครับ ถ้ามองมาตรงนี้ก็จะได้เห็น ชัดเจนนะว่ามีกี่ชุดนะครับนี่1 2 3 4 5 6 6ชุด ไปกับ 12 ชุดคู่ตรงๆนะครับนี่4884ทีนี้ เราใช้ ปักหลัก10หน่วยมาตัดมันก็จะเหลือน้อยตัวลงทีหนึ่งนะครับ ใช้สูตร10หน่วยบนหลัก10หลัก10 2สูตรหลักหน่วย2สูตรนะครับ เทียบชนจะเห็นได้ว่า หลัก10นี้ชน5กับ6 5กับ6เท่านั้นเองนะ ก็ อันนี้คือสรุปให้ เน้นๆไปเลยนะ1 4 8 9นี่ก็คือหลักหน่วยชนนะครับ40กว่างวด39งวดอันนี้ก็40กว่างวด39งวด <coughs> ขออภัย แอดใช้แค่ อย่างละ2สูตรเท่านั้นเองเพื่อกระชับไม่ให้ตัวเลขมากเกินไปเนาะ ก็จับชุดได้ ตรงๆนะ หลัก10ชนที่5กับ6ก็จับ51 54 58 59 61 64 68 69ทีนี้มาดูตัว สูตร10หน่วยบน นะเห็นไหม ก็จะมีนี่ ตัวที่ชนก็มี61นะครับ61แล้วก็54 64ก็มีแค่3ชุดนี้นะ3ชุดนี้ แต้มสีไว้ให้ดูสักนิดหนึ่ง นะ ตัวที่ชนนะครับตรงๆนะ จะมาหรือไม่ก็ รอติดตามผลกันแล้วกันนะรอติดตามผลว่าจะมาไหม ส่วนตัวนี้แอดก็ยังชอบอยู่เนาะ ชอบอยู่ ทีนี้ก็ชอบอยู่แต่ก็ทำตามสูตรก็ชน3คู่นะ ชน3คู่นะครับ61 54 64นะครับเป็นที่มาของการแต้มสีไว้ตรงนี้มันชนกัน ชนทั้งแต้มชนทั้งตรง ชนทั้ง10หน่วยบนนะครับ ทีนี้ ก็ใช้61 5 5 4 5 6 4 3ชุดเนี้ย มาจับ3ตัวบน ก็จับจากตรงไหนก็จับจากแต้ม3ตัวบนที่ชนกัน6กับ9แต้ม3ตัวบน ชน3สูตร6กับ9เราก็มาจับว่า5 4 6 1 6 4เนี่ย5 4อะไรได้6บ้าง ก็จะเป็น7 5 4แต้ม6 0 5 4แต้ม9เห็นไหม9 6 1ก็จะเป็นแต้ม6 2 6 1เป็นแต้ม9นะครับ แล้วก็6 6 4แต้ม6 9 6 4เป็นแต้ม9เห็นไหม ก็จับได้6ชุดถ้าไม่คิดอะไรมากก็ลองนำไปใช้งานทั้ง6ชุด แต่ทีนี้ที่เหลือ3ชุดนี้ ก็ ใช้หลักร้อยมาตัดนะครับ หลักร้อยของเรามี7มี2มี6ทีนี้ก็หลักร้อยไม่มี9ไม่มี0มันก็เลยเป็นที่มาของการ คัดน้อยชุด ก็บอกกันประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะเหลือ3ชุดนะครับคัดเน้น ฟันพิเศษให้นะครับ754 261 664ถ้าใครชอบเบิ้ลชอบหาม นะ754 261แอดก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้แล้วล่ะนะ แต่ว่าตัวที่ไม่ได้ เน้นนี่ก็ลองกันไว้บ้างเนาะเผื่อเข้ามา ส่วน3ชุดนี้จะ เน้นพิเศษชุดไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับแต่เพียง3ชุดนี้ก็ถือว่าน้อยแล้วนะ บางสำนักนี่ก็ล่อไปสัก10ชุดเลยก็มี <laughs> ก็ยังไม่ว่าอะไรกันเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมหวังเป็นอย่างยิ่งจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านขอให้ร่ำขอให้รวย ถูกหวยรางวัลที่1สวัสดีครับ